สีทองแคบแล้วนะคะ
เอ้า
เดี๋ยวหนูเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้ว
มันห้าโมงแล้วเถอะให้น้องกลับไปแล้ว
มาหนูจะสู้พอทุกคน
เอา เดี๋ยวโดนหน้าแล้ว
ไม่ยังไปโดนหน้าตัวเอง
friendly ค่ะ friendly ค่ะทุกคนมา
นี่นะครับล้อ
สีน้ำเงินมาแล้วหนูเชียร์สีน้ำเงินมา
ใครจะดูล้อนะครับดูในไลฟ์สดได้นะครับน้องไลฟ์อยู่
นี่ ดูเล็บแม่ค้าด้วยสีน้ำเงินมาเชียร์สีน้ำเงินสุดมา
ตอนนี้ นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูเลย
ชอบสีนี้ที่สุดแล้วค่ะพี่พี่สีน้ำเงินหญิงชายหญิงกับชายอ่ะคือซื้อสีน้ำเงินมันเข้าได้กับทุก รถแต่พี่มัน match ได้อ่ะมา ใครเอาสีน้ำเงินแคปแล้วดันหนึ่งให้หนูหน่อยนะสามเก้าเก้าเท่านั้นจ้ะพี่แบงค์ร้อยสี่ใบมา สู้ไหมแบงค์ร้อยสี่ใบมา
ใครรับน้ำเงินพิมพ์น้ำเงินสามเก้าเก้านะคะ
นี่นะครับล้อ
ดูแดงหน่อยครับ
ใครชอบวงไหนสีไหนนะครับแคปรูปแล้ววงทักเพจได้เลยนะครับ
แม่แม่
ไอ้ที่ถือซื้อก่อนเลย
พารานะครับสามเก้าเก้านะครับที่เป็น two-tone ห้าร้อยนะครับ
หน่อยมาอุดหนุนหนูก่อนมาพี่พี่เร็วๆ
ใครรับน้ำเงินพิมพ์น้ำเงินสามเก้าเก้านะค
ดูเยอะมากนะครับตกตึก
แบงค์ร้อยสี่ใบค่าส่งอีกใบหนึ่งมาราคา
ะ จัดไปนะคะวัย
ดูดิ
นี้คิดไม่นานมา
รุ่นอ้าวแอดมิน
รอเทศค่ะขอบคุณค่ะพี่แตงโม
ไปไหน